สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการแตกต่างเหมือนกัน Challenge and the Gang ครับผม
เย้
แล้วก็วันนี้นะครับเราพาน้องๆมาแข่ง challenge ด้วยกันถึงสองคนด้วยกันนะครับเรามารู้จักน้องๆกันเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทอมค่ะ จากสรรหาธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ชื่อแทนค่ะ จากสรรหาธรรม วันนี้ก็ผมสั้นนะคะ ไม่มีวิก
<laughs> แล้วก็วันนี้เราพาน้องๆมาแข่งกันใน challenge นะวันนี้นะครับเราจะมาทายชื่อนะครับตัวละครในเกม rov กันนะครับจะต้องถามน้องๆก่อนว่ารู้จักเกม rov ไหมเคยเล่นไหม
เล่นค่ะ
เล่นประจำ
แพ้ค่ะ บ่อยค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมหลายคนก็คงเคยเล่นแล้วนะครับแล้วก็วันนี้
เล่นบ่อยมากค่ะ
challenge ของเรานะครับเราจะมีภาพตัวละครจากเกม rov มาให้น้องๆได้ทายกันนะครับผลัดกันคนละหกคำถามในการด้วยกันนะครับก็คือในข้อหนึ่งจะมีรูปนะครับแล้วก็จับเวลาสามสิบวินาทีใครตอบถูกมากกว่ากันนะครับจะชนะใน
ค่ะ
challenge นี้ทันทีครับผมแล้วก็ไปลุ้นรางวัลในซองสุ่มรอบสุดท้ายกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้มาให้น้องๆเลือกกันก่อนว่าใครจะเริ่มก่อนเดี๋ยวปล่อยชุบไปเลยครับเชิญเลย
ขอยิงฉุบ
โอเคครับแล้วก็เริ่มแรกที่น้องแทนนะครับผมน้องแทน ต่อไปน้องแทนเรามาเลือกคำถามข้อแรกกันวันนี้มาสิบห้าข้อครับข้อแรกของน้องแทนคือเลขอะไร
ขอเลือกเลขเจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดนะจ๊ะ เลขเจ็ดของน้องแทนสามสิบวินาทีนะครับ ตอนนี้หาเมาส์ไม่เจอสักครู่นะครับผม
อยู่นี่อยู่นี่
พี่คะ
มาครับ
ควินเลน
ตอบว่าอะไรครับ
ควินเลน
ควินเลนนะครับผมตอบมาแล้วว่าควินเลนใช้เวลาน้อยมากนะครับและคำเฉลยของข้อนี้คือ อ่ะกดผิด
แล้วก็
ควินเลนถูกต้องครับรับไปหนึ่งคะแนน้ค่ะน้องแทน
เย
ต่อไปนะครับตาน้อง ทอมน้องทอมเลือกเลขที่ต้องการเลยจ้ะ
หนูชอบเลขสี่หนูจะเอาเลขสี่ หนูเอาเลขสี่ละกัน
เลขสี่นะครับ
ใช่ค่ะ
เลขสี่จะเป็นอะไรนะครับเรามาลุ้นกันนะครับผม จับเวลาครับ
Sinestrea ค่ะ
ซินเนเทรียนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอบมาแล้วว่าซินเนเทรียนะครับและข้อที่สี่คำตอบคือ ถูกต้องครับผมได้อีกหนึ่งคะแนนครับสำหรับน้องแทนนะครับ
เย้
เห็นน้องแล้วง่วงเลยค่ะ
เอ้ยน้องทอมนะครับไม่ใช่น้องแทนอ๋อตรงไหนที่เป็นจุดเด่นทางมะม่วงคืออะไรครับ
เห็นน้องแล้วง่วง น้องชอบหลับค่ะน้องชอบยืนหลับ
น้องชอบ อ๋อน้องชอบยืนหลับใช่ไหมครับ
เหมือนหนูเลย
อุ้ยเซียนมากครับ
เรียนอยู่ก็หลับ
เดี๋ยวกลับ <laughs> ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับรอบแรกนะครับทั้งคู่ได้คนละหนึ่งคะแนนตบมือตัวเองได้ครับ
เย้
สุดยอดมาก challenge นี้เหมาะกับพวกน้องๆมากเลยที่ต้องการข้อแรกเลยครับ
ขอเลือกเลขเจ็ดค่ะ
เลขเจ็ดนะครับและเลขเจ็ดภาพนี้ครับผมมาแล้วครับจับเวลาครับ
Florentino
ฟอเรจิโนนะครับ
yeah
ตอบมาแล้วว่าฟอเรจิโนนะครับและคำเฉลยคือ ฟอเรจิโนถูกต้องครับ
เย้
รับแพ้รับไปหนึ่งคะแนนครับผมถูกต้องนะครับผม รับไปอีกหนึ่งคะแนนต่อไปของน้องทอมต้องตามตื้นให้ทันแล้วครับผมถูกทุกข้อเลยเลือกเลขอะไรดีครับ
เลขเก้าค่ะ
เลขเก้านะครับสำหรับน้องทอมและเลขเก้าของน้องทอมนะครับคือภาพนี้ ปุ๊บ จับลา
อืม ลิโป้ค่ะหรือลูบู
รูบูหรือริโป้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอบมาแล้วนะครับ โอ้รู้สึกว่าน้องจะตอบครับ <laughs> ใช้เวลาไม่ถึงห้าวินะครับไวมากเลยและคำตอบในข้อนี้คือถูกต้องครับรีโบหรือรูบูนั่นเองรับไปอีกหนึ่งคะแนนครับผมตอนนี้คนละสองคะแนนแล้วครับเหลืออีกคนละสี่ภาพด้วยกันใน
ลูบูค่ะ
challenge นี้นะครับต่อไปเป็นรอบของน้องแทนครับผมน้องแทนเลือกเลขเลย
เอาเลขแปดค่ะ
เลขแปดนะครับน้องแทน น้องแปนเอ้ยเด็ก <laughs> เลขผิดเลขผิดน้องแทนเลือกเลขแปดนะครับและคำถามเลขแปดคือภาพนี้ครับ
อู้ทอน
ทอนนะครับตอบมาแล้วว่าทอน
เงิน
ทอน
<laughs> ทอนนะครับเลือกมาแล้วตอบมาแล้วว่าทอนนะครับและคำตอบข้อนี้คือ ถูกต้องครับรับไปหนึ่งคะแนนครับ
เย้ทอน
โหสุดยอดมากได้ไปสามคะแนนแล้วสำหรับน้องแทนนะครับต่อไปเป็นรอบของน้องทอมครับผมน้องทอมเลือกเลขอะไรดีจ๊ะ
อืมขอสิบสามค่ะ
ขอสิบสามนะจ๊ะ น้องทอมเลือกเลขสิบสามเลขสิบสามมันจะเป็นรูปอะไร มาครับ
อืมอีเด็กเปรตอลิสค่ะ
เฮ้ย <laughs> ทำไมถึงเป็นเด็กเปรตครับอันนี้ผมไม่รู้
น่ารำคาญมันน่ารำคาญมาก
ใช่เหรอครับ มันเพราะอะไรน่ารำคาญ
เพราะเพราะมันน่ารำคาญค่ะ
<laughs> โอเค
ทั้งทั้ง ulti ทั้ง skill หนึ่งเลย
อืม
ไม่มีอะไรจะพูดแค่น่ารำคาญค่ะ
อ๋อโอเค
อีเด็กเวร
<laughs> น้องอลิสนะครับน้องอลิสเด็กเวนนะครับผมน้องเฉลยคือถูกต้องครับหนึ่งคะแนนครับผม <laughs> ตอนนี้คนละสามคะแนนครับตรงไม่เต้หน่อยครับตอนนี้
เย
challenge นี้ทุก้คนเก่งมากๆเลยครับสำหรับ challenge นี้ ต่อไปนะครับรอบของน้องแทนนะครับ น้องแทนเลือกเลขที่ต้องการได้เลย
เอาเลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่งนะครับน้องแทน และเลขหนึ่งนะครับเขาจะเก็บคะแนนเต็มได้หรือไม่ มาครับ
นาตาเลียค่ะหรือนาตาย่าค่ะ
นาตาเลียหรือนาตายาโหทำไมตอบกันง่ายมากเลยนะครับ challenge นี้ง่ายจริงๆและ
yeah
คำตอบของข้อนี้คือ
อย่า
ถูกต้องครับ
เย
เย้
โอเค รับไปอีกหนึ่งคะแนนครับตอนนี้สี่คะแนนแล้วสำหรับน้องแทนนะครับต่อไปเป็นรอบของน้องทอมนะครับ
ฉันอยากได้นาตยาบ้างอะ
ได้มิล
<laughs> น้องทอมเลือกเลขที่ต้องการเลยครับ
เลขสิบค่ะ
เลขสิบนะครับตอนนี้น้องทอมเลือกหมายเลขสิบนะครับและหมายเลขสิบของน้อง
ตัวตัวเจอเจีย
จะเป็นใครกันนะ
ทอม ใครใครครับ มาครับ
อืม
ชื่ออะไรครับ
ยีนาค่ะชื่อยีนาค่ะนางระบำแห่งความตายค่ะ
ยีนา ทำไมไม่ถึงชื่อนี้ครับ
อ๋อก็นางชื่อยีน่าไงแต่ว่าเป็นฉายาของนางเพราะว่านางเป็นแบบนักรำเป็นนักระบำเป็นฆาตกร
อืม อืมดูโหดจังเลยนะครับและตอบว่ายีน่านะครับ
ใช่ค่ะ
คำเฉลยคือถูกต้องครับ
ยีน่าเย
เย่
อุ้ยรอบนี้เก่งมากครับตบมือตัวเองหน่อยสี่คะแนนแล้ว
้
เหลืออีกคนละสองภาพเท่านั้นนะครับถ้าแซงเสมอกันอยู่เราแข่งในภาพตัดสินกันนะครับและต่อไปรอบของน้องแทนครับเลือกเลขเลยครับ
เอาเลข สิบห้าค่ะ
เลขสิบห้านะครับน้องแทน สิบห้าของน้องแทนคือรูปนี้ครับน่าจะง่ายแหละผมว่า <laughs> ถ้ามาแนวนี้น่าจะตอบได้มาแล้วครับ
ไม่ได้
อืม
ไอริค่ะ
ไอริ
ค่ะ
อีดี
ไอริคืออะไรอธิบายนิดนึง
นินจาแห่งเงาค่ะของของเกาะหมอกค่ะ
ใช่เหรอครับ อืมไอริเนาะ
ไอริค่ะ
โอเคตอบมาแล้วและคำตอบก็คือ ถูกต้องครับผม
เย
เย้
ห้าคะแนนแล้วครับสำหรับน้องแทนนะครับข้อที่สิบห้า
คุกคีอยู่กับเกมมันจะตอบไม่ได้
ใช่
เออ
แปลก
ตบไม่ได้โดนตบนะ
<laughs> อันนี้พูดตรงๆว่าเราเราไม่ได้คุกคีกับเคมเราอาจจะแบบอึ้งนิดนึงทำไมน้องตูทุกทุกตัวเลยนะครับอันนี้สายแบบสุ่มตัวละครมาแล้วนะครับและก็รอบน้องทอมครับภาพที่ห้าของน้องทอมครับมาเลย
เลขหกค่ะ
เลขหกนะครับผม
ใช่ค่ะ
เลขหกรูปของน้องทอมคือรูปนี้ครับผม นะครับ
อืม วีโล
วิโลวิโลคือใครครับ
วีวีโรนางเป็นตัวละครของฝั่งเวียดนามปะ
ไม่ใช่เอ่อของอินโดนีเซียนางคืออันที่จริงนางเป็นหนังเอ่อเป็นหนังของอินโดนีเซียแล้วเขาก็
ไม่ฝั่ง ของฝั่งอะไรนะอินโดใช่
อืม
เอามาทำเป็นตัวละครชื่อวิ
เอามาทำเป็นตัวละคร
อ๋อวิโลอืม
โรแซดเล้งเอ้ยซีบลิงซีบลิง
ซิบลิง
ซิบลิง หุยข้อมูลแน่นมากเคเรนี้เหมาะกับน้องๆจริงและคำเฉลยคือถูกต้องค่ะ
แน่น วิโรธค่ะ
โอเค <laughs> ชื่อวิ
ใช่
ชื่อไทยชื่อ
โรจน์
ชื่อไทยชื่อโร
วิโรธค่ะนายวิโรธค่ะ
วิโรจน์นะจ๊ะ
บางคนอาจจะจำนางไม่ได้นะคะเพราะว่านางแทบไม่มีตัวตนอยู่ในเกมเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับแล้วก็น้องๆห้าคะแนนครับตรงมือเต้นเลยครับ
เย
เย้
้
และรอบสุดท้ายของแต่ละคนครับคำถามแทนข้อสุดท้ายหมายเลขอะไรครับ
เหลือแล้วอะเหลือเอาห้าแล้วกันค่ะ
ห้านะครับ น้องแทนเลือกหมายเลขห้านะแต่ภาพของน้องแทนข้อสุดท้ายครับมาครับ
Butterfly
Butterfly นะเขาคนใครฮะอยากรู้จัง
yeah
น้องเนย
เป็น เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนักฆ่ารับจ้างวะเป็นเป็นนักฆ่ารับจ้างค่ะ
ใช่
อืม
เอ่อเหมือนอยู่ในกลุ่มพวกนักล่าปีศาจเหมือนกัน
อืมและนางชื่อ Butterfly เนาะและคำเฉลยคือ
ใช่
ถูกต้องครับผมโอ่เค
เย น้องเนย
น้องเนย
<laughs> หกคะแนนเต็มครับน้องแทนสุดยอดมากเยี่ยมทั้งเยี่ยมครับแล้วก็รอบสุดท้ายของน้องทอมข้อนี้น่าจะหมูแล้วแหละนะครับแล้วก็ภาพสุดท้ายของทอมคือเลขอะไรดีครับ
ค่ะ ขอเป็นเลขสิบเอ็ดแล้วกันค่ะ
เลขสิบเอ็ดนะครับผม
ค่ะ
เลขสิบเอ็ดของน้องทอมคือภาพนี้ครับภาพสุดท้าย หาเมาส์ไม่เจอโอเคครับมาแล้วครับ
อืมลุงทองค่ะกิลเดอร์
กิลเลอร์
ใช่กิลเดอร์ค่ะ
โอเค ไวมากไม่ถึงห้าวิกิลเลอร์เป็นใครอธิบายนิดนึงครับ
กิลไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าอยู่วิหารแห่ง
<laughs> อันนี้อยากรู้
ใช่
แสง
อ๋อโอเค
นางนางเป็นคนควบคุมเกี่ยวกับเหมืองของของวิหารแห่งแสงก็เกี่ยวกับพวกเงินตรา
ใช่ เห็นมีเรื่องเล่าว่าจับอะไรแล้วจะเป็นทอง
ทางนี้นะคะ
อืมโอเคและกิลเลอร์นะครับตอบมาแล้ว คำตอบคือถูกต้องครับผม
เย้
และก็ทั้งสองคนนี้ทำคะแนนเต็มหกคะแนนเลยครับสำหรับ challenge นี้
เย้
ตอนนี้คะแนนนะครับของทั้งสองคนเสมอกันนะครับเราจะมีคำถามตัดสินนะครับเป็นหนึ่งภาพตัวละครที่เหลืออยู่นั่นเอง ให้ทั้งคู่นะครับเตรียมตัวจับหัวไว้แล้วภาพขึ้นปุ๊บใครยกมือตอบก่อนนะครับจะได้สิทธิ์ในการตอบข้อนั้นนะครับในสามสิบวิเหมือนกัน และ เราจะเลือกเลขสามแล้วกันครับเลขสามยังไม่ได้เลือกไป
ต้องจับทางนี้ปะหรือว่าจับทาง
อ่าทางไหนดี
ข้างไหนก็ได้เพราะว่าข้างนี้
จับ อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมจะดูนะครับ สามภาพมาปุ๊บยกมือได้เลยนะครับ เดี๋ยวภาพที่สามมาครับ น้องทอมครับ
โมทอสค่ะ
มอทอสนะครับ
ใช่ค่ะ
มอทอสเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เย
ยินดีกับน้องทอมนะครับได้เข้าสู่รอบสุดท้ายของรายการครับผมยินดีด้วยครับ
้
เอ
อ่าแล้วก็ขอขอบคุณน้องแทนด้วยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องทอมทอมในรอบแจ็คพอตกันเลยครับ แล้วก็นะครับเข้าสู่รอบแจ็คพอตของแตกต่างกัน challenge ใน challenge นี้กันเลยครับ
เย
โอเค
้
<laughs> เราขยับตัวไม่ได้นะครับ
เธอไม่ได้ค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมีซองสุ่มมาให้จับเช่นเคยครับสามซองสุ่มด้วยกันหนึ่ง สอง สามนะครับน้องทอมเลือกเลขเลือกซองสุ่มที่ต้องการได้เลยครับ
หนูขอตรงกลางนะกันค่ะหนูชอบตรงกลาง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกนะครับตรงกลางครับแกะได้เลยครับว่าเป็นอะไรวันนี้น้องแทนเอ้ยไม่ต้องแทนน้องทอมจะได้อะไรเลขผิดเลขถูกตลอดเลย
Oh my god ไหนดูซิ
แกะได้ไหมประเด็นคือแกะได้ไหม
แกะได้ค่ะ
แกะได้เนาะโอเค และรางวัลของน้องทอมในวันนี้คืออะไรครับ
Let's see. Oh my gosh. Oh, it's the watch.
ได้นาฬิกาครับโอเคครับโอเคแล้วก็
เย้
ยินดีกับผู้โชคดีของวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้เพจของเราและ YouTube ของเราด้วยแตกต่างเหมือนกัน challenge นะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ของน้องด้วยสรรหาธรรมครับแล้วก็วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ Hello Kitty.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอของเราที่ Facebook สรรหาธรรม
เป็นช่องที่พวกเราอยากทำสิ่งที่เราจะทำ เพราะพวกเราคือ
สรรหาธรรม
สรรหาทำ